คลิปที่ผมจะเปิดเมื่อกี้นี่นะ ยานบอกว่าไม่มีใครไปลงชื่อเป็นพยานอะไร ทำไมจะไม่มีละยาน <laughs> ทำไมจะไม่มีละยาน ทำไมจะไม่มีล่ะ มันเป็นอย่างนั้น ฟังดีๆนะคือ วันที่ไปเจรจาเนี่ย วันที่ไปเจรจาเนี่ยครับ หนึ่ง เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมเขาบอกว่า จะเอาแพะน่ะมาคืนเรา ประเด็นที่หนึ่งจะเอาแพะมาคืนเรา สอง เขาเอาแพะมาคืนเราแล้ว เขาก็จะให้เราจ่ายค่าเลี้ยงดู คนหนึ่งก็จะ ช่างคนหนึ่งก็จะได้ค่าเลี้ยงดู อีกคนหนึ่ง เขาก็จะได้ค่าหัวอาหารค่ายงค่ายาค่านั่นค่านี่ตีราคาไปเป็นแสน อีกคนหนึ่งก็หลายหมื่น มีเอกสารหลักฐานชัดเจน ว่าเขาเรียกร้องค่าเลี้ยงดู คนหนึ่งเรียกร้องค่าเลี้ยงดูอีกคนหนึ่งเรียกร้องค่าอาหารค่ายา ไล่ไปเลยวันหนึ่งวันหนึ่งเท่าไหร่มีเอกสารมีหลักฐาน ในสิ่งที่เขาพูด <laughs> คุณลองคิดดูนะว่า ไปเจรจาวันนั้นเนี่ย ไปเจรจาวันนั้นก็คือ <laughs> ไปเจรจาวันนั้นเขาจะเอาแพะมาคืน เขาจะเอาแพะมาคืนแต่ จะต้องจ่าย เงินสองก้อนก้อนหนึ่งคือให้คนเลี้ยงก้อนที่สองก็คือค่าหัวอาหารค่าดวงค่ายาให้อีกคนหนึ่ง วันนั้น <coughs> ถึงตกลงกันไม่ได้ วันนั้น อันนี้เปาะแรกก็คือ คนที่ไปกระทุ้งเนี่ย คนที่ไปกระทุ้งว่าทำไมถึงมีการดำเนินคดีแจ้งความอะไรกันเนี่ยก็คือยาน เป็นคนพูดเองอยู่ในไลฟ์ แล้วไลฟ์นั้นก็เก็บไว้อยู่ ว่า แพะเนี่ยไม่มีอยู่แล้ว อันนี้ยานเป็นคนยืนยันเองว่าไม่มีแพะแล้ว แพะขายไปหมดแล้ว ถ้าไม่เชื่อก็ให้ไปดู ถ้าไม่เชื่อก็ให้ไปดู ในวันนั้นที่ยานไลฟ์สด เมื่อเราได้ยินอย่างนั้น เมื่อเราได้ยินอย่างนั้น เราก็เลยไปที่คอกแพะ เราก็เลยไปที่คอกแพะ ไปดูด้วยตาตัวเอง ไปดูด้วยตาตนเอง อยู่คอกแพะ ที่พี่เสือสร้างให้นั้น ไม่มีแพะสักตัว ไม่มีแพะสักตัว มีไข่ไก่อยู่หนึ่งฟองถ้าจำไม่ผิด สอง ช่างคนหนึ่งที่เป็นคนเลี้ยงแพะ ให้การปฏิเสธ กับคนที่อยู่ในนั้นว่า แพะอยู่ตัวนั้น ถ้าจำไม่ผิดเหลือไม่กี่ตัว เขาบอกว่าเป็นแพะของเขา เขาเป็นคนยืนยันเองว่าแพะอยู่ในคอกของเขานั้นน่ะเป็นแพะของเขาเอง เป็นแพะของเขาเอง แล้วที่สำคัญช่างคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้ยืนยันว่าได้รับแพะมาหนึ่งตัว ได้รับแพะ มาหนึ่งตัว จากผู้หญิงคนหนึ่ง ทำไมต้องรับแพะจากผู้หญิงคนหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีค่าเลี้ยงดูให้ ก็เลยยกแพะตัวผู้ พันบอเลือดร้อย พันบอเลือดร้อยให้เป็นค่าตอบแทนในการเลี้ยงดู ใช่ โอ้เนาะก็ไปดูสิ กูก็ไปดู ไปดูไม่ได้ไปพวกคนเดียว ไม่ได้ไปคนเดียวเพราะว่ากลัวว่า จะโดนโน่นนั่นนี่ ว่าเป็นข้อหาบุกรุกโน่นนี่เราไปแล้วเรารอ เราไปแล้วเรารอ เราไม่ได้เข้าไม่ได้ผีผามเข้าไป เราไปด้วยกัน ถ้าจะไม่ผิดก็4 คน แล้วเรารออะไรรู้ไหม รอเพราะว่าช่างคนหนึ่งไปตัดไม้ไผ่อยู่ ไปตัดไม้ไผ่กับเมีย779สวัสดีครับผม BMT สวัสดีครับผมเขาไปตัดไม้ไผ่ เขาไปตัดไม้ไผ่ มาสร้างบ้าน ไปทำอะไรอยู่ที่นู่นทางไปสกลเนี่ยก็เลยไปตัดไม้ไผ่ เขาบอกว่าเขาไปตัดไม้ไผ่อยู่ ก็รอ รอให้เขามา เราไม่ได้เข้าไปเมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาก็เข้าไป เราก็ขับรถตาม เราก็ขับรถตามเขา สวัสดีพระครับผม เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อไม่ให้คุณบอกว่าให้ไปบุกรุกที่เขา เราก็รอเราก็จอดรถรอ จอดรถรออยู่ถนนนี่นะไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ <laughs> อาณาบริเวณเขตของเขาโดยพลการนะ แล้วเข้าไปดูก็ไม่มีแพะอยู่ในคอกของที่เสือนาดาภูโตสร้างมีแต่ไข่ไก่ นั่นแหละ เราถามว่าทำไมถึงขาย ทำไมถึงขาย ขายแพะของเขานะขายทำไม คอกแพะเพิ่งสร้างใหม่ๆเลย เขาบอกว่ามันป่วย มันป่วย มันป่วยมันป่วยมันตายไม่มีเวลาดูแล เขาก็พูดไปเขาก็เลยขาย เขาก็เลยขาย แพะอยู่ในอีกคอกหนึ่งเหลือไม่กี่ตัวไม่อยากจะบอกจำนวนนะ เราก็ถามว่าเป็นแพะของใคร เขาบอกว่าเป็นแพะของช่าง เพราะว่าช่างเนี่ย ไปซื้อแพะเนี่ย ไปซื้อแพะถ้าไปดูคลิปย้อนหลัง ช่างมีแพะตัวเมียอยู่3 ตัว แต่ไม่ใช่เลือดร้อย ไม่ใช่เลือดร้อย ไปซื้อที่ฟาร์มนั่นแหละ แต่ไม่ใช่เลือดร้อย ไปซื้อแพะ เขาเรียกว่าอะไร ไปซื้อแพะเลือดสูงแล้วเอาพ่อพันธุ์ เนี่ย พ่อพันธุ์เลือดร้อยผสมให้ เขาเลยไม่มีแพะตัวผู้ ไม่มีแพะตัวผู้ ทีนี้เนี่ย <coughs> ทีนี้ แพะของอีก แพะของไอ้ไหลนาดาภูโตเนี่ยมันมีพันธุ์เลือดร้อย ซื้อเลือดร้อยทั้งซื้อเลือดร้อย แล้วก็ใครบางคนก็มีเลือดร้อย จากนั้นเนี่ย จากนั้น เราก็เลยมองว่าอ้าวทำไมมีแพะตัวผู้ล่ะ ช่างคนหนึ่งอยู่ในนิทานนี้ไม่มีแพะตัวเมีย เขาก็บอกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งยกให้ จำไหมนะผู้หญิงคนหนึ่งยกแพะตัวผู้ให้1 ตัว แทนค่าเลี้ยงดู จำไหมนะ <laughs> ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้ยกแพะตัวผู้พันบอเลือดร้อยให้ช่างคนหนึ่ง แลกกับค่าเลี้ยงดู ถูกต้องนะ ใช่ไหมพี่เสือ ไปดูคลิปเก่าๆได้ครับเขามีแพะตัวเมียเขามีแพะตัวเมียนัดตั้ง3 ตัว2 ตัวละ3 ตัว เพราะว่าพันบอลเลือดร้อยคุณต้องซื้อ ตัวหนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดมันตัวละ20,000ตัวละ20,000ตัวละ40,000นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้จำไว้นะ คำพูดของคนเนี่ยครับ ตอนที่ยังไม่พูดเนี่ยเราเป็นนายคำพูด แต่ถ้าเวลาเราพูดออกไปแล้วเนี่ยคำพูดนั่นแหละเป็นนายเรา คำพูดของช่างคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้บอกว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกว่า เขาไม่มีค่าเขาเรียกอะไร ไม่มีค่าเลี้ยงดูให้ แต่ยกแพะตัวผู้ให้แทนค่าเลี้ยงดู ค่าดูแล ในช่วงนั้น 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 คำว่า ยกแพะให้เพื่อเป็นค่าเลี้ยงดูนั้นมันหมายความว่าคุณไปยอมรับแล้ว คุณไปยอมรับแล้วว่าคุณเอาแพะมาแล้วก็เอาไปให้ใครต่อ <laughs> ดังนั้นแล้วเนี่ย <laughs> คุณลองคิดดูนะ เอาแพะจากคนหนึ่งแทนค่าเลี้ยงดู เอาแพะจากใครบางคนแทนค่าเลี้ยงดูไปแล้ว วันดีคืนดี ปอบยันมาท้าทายว่าเฮ้ยแพะมึงนี่ขายไปแล้วแล้วกูก็ไปดู พอไปดูปั๊บไม่มีแพะ ไม่มีแพะ ถามช่างว่า ขายให้ใครช่างบอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ขายให้ใคร ไม่รู้ตอนเขามาเอา ก็ไม่รู้ เขาบอกว่าเขาไม่อยู่ เขาไม่รู้ มีแต่ไม่รู้อย่างเดียวนะ เหมือนคดีอยู่ในหน้าดาวพลูโตเลย เขาบอกไม่รู้ว่าขายให้ใคร เป็นไปได้เหรอ เขาไม่รู้ว่าขายตอนไหนใครมาเอาตอนไหนไม่รู้ เป็นไปได้เหรอ เจ้าของที่อะนะ หมาก็เต็มอยู่นะไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้ว่าขายให้ใคร ขายเท่าไหร่ไม่รู้ ปฏิเสธอย่างเดียว มันเป็นไปได้เหรอ คือกูเหอะอย่างเดียวเลยนะ ต่อมาก็บอกว่า ต่อมาเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยแล้วแพะล่ะ อ๋อแพะของไอ้ไหลตายแล้วป่วยตายโน่นนั่นนี่ แต่เราไม่ได้ถามว่าแพะของไอ้ไหลหรอกแล้วทำไมต้องขายเหตุผลอ๋อมันตายมันป่วยมันนั่นมันนี่กับมันฝัง มันเป็นอย่างนั้น เขาก็บอกว่าเหลือเขาก็บอกว่าเหลือแต่แพะเขา เขาก็บอกว่าเหลือแต่แพะเขา ตัวผู้ส่วนตัวผู้นั้น ก็เป็นค่าจ้าง ส่วนตัวผู้นั้นเขาให้เป็นค่าจ้าง ก็มีแค่นั้น <laughs> ก็มีแค่นั้น ทีนี้ พอไปที่สภ.เราเห็นเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ย คุณได้ทำ <laughs> ได้ทำอะไรเนี่ยโดยพลการโน่นนั่นนี่แพะก็เอาไปขายหมดแล้วเงินก็ยังไม่ได้ เงินเราก็ยังไม่ได้ เราถึงไปดำเนินการที่สภ.แห่งหนึ่ง <laughs> พอไปดำเนินการอยู่ที่สภ.แห่งหนึ่งเนี่ย มันถึงมีข้อถกเถียงกันไง ทำไมถึงมีข้อถกเถียงกัน จะไม่ถกเถียงได้อย่างไร เราขายแพะก็ต้องการเงิน เราขายแพะก็ต้องการเงิน และที่สำคัญก็คือ แพะนั้นได้ขายไปแล้วแพะมันได้ขายไปแล้ว ไม่มีแพะแล้ว <laughs> แต่ปัญหาก็คือ ข้อตกลงที่คุณตั้งขึ้นมาใหม่ ข้อตกลงที่พวกคุณตั้งขึ้นมาใหม่ หนึ่งก็คือ จะเอาแพะมาคืนให้เรา ทั้งที่ไปดูแล้วว่าไม่มีแพะแต่วันดีคืนดี จะเอาแพะมาคืนให้ จะเอาแพะมาคืนให้ ผมถึงถามแล้วว่าก็ไปดูมาแล้ว ก็ไปดูมาแล้วมันไม่มีแพะ ก็ไปดูมาแล้วมันไม่มีแพะอยู่ในคอกนั่นน่ะ คอกที่สร้างไป 70,000 กว่าบาทน่ะมันไม่มีแพะมันมีแต่ไข่หน่วยนึง เขาบอกจะเอาแพะมาคืนให้เอาแพะจากไหนมาคืนให้ เอาแพะมาคืนให้ เหมือนเดิม แต่ ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับช่าง ตามจำนวนที่ช่างเรียกร้อง